สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆ หุ่นแปลกๆ มารีวิวให้ท่านได้ชมแล้วครับผมนะคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คลิปที่แล้วก็ได้ดูพวก หุ่นตัวใหญ่นะครับจาก Transformer Armada รวมกับ Mini-Con นะครับตัวเล็กๆนะครับก็เป็น Starscream นะครับกับสวินเดิลนะครับรวมร่างกันได้ แต่พวกนั้นนะครับเขาจะเป็นพวกซื้อมาสำเร็จรูปแล้วก็สามารถที่จะมาเล่นได้เลย ก็มีลูกเล่นแตกต่างกันไป แต่ครั้งนี้นะครับผมท่านจะได้ดูหุ่นแปลกๆของเล่นแปลกๆซึ่งไม่ใช่หุ่นสำเร็จรูป แต่ว่าเป็นหุ่นประกอบนะครับ ต้องเอามาประกอบเอง แต่เล่นแปลงร่างได้ เป็นขนาดมินิเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นพวกมินิคอนนะครับ ก็แต่ว่าตัวเล็กกว่านะครับ ตัวเล็กกว่านะครับ ก็สามารถที่เล่นแปลงร่างได้ที่สำคัญแปลกก็คือหาไม่ได้ในยุคปัจจุบันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีคลิปไหนในโลกที่ว่าจะสามารถที่จะเอามารีวิวได้แล้วครับผมนะก่อนอื่นมาดูมาชมกันนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมคลิปของผมนะครับผมนะฮะแล้วอย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าว่าผมรีวิวอะไรผิดพลาดไปนะครับ ผมแปลคำศัพท์ผิดพลาดไปอะไรแบบนี้นะของเล่นที่นำมารีวิวไม่ถูกใจท่านนะครับนะผมก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับผมนะถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้นะครับของแปลกๆที่ผมบอกว่าหาดูยากมากๆเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ผมนี่เลยครับ สมัยก่อนผมก็ซื้อตั้งนานแล้วครับผมจะเป็นเขียนว่า Mobile Hoist นะ Hoist นี่แปลว่าลอกนะหรือว่าเป็นพวกรถยกคันยกอะไรเงี้ยแค่ปั้นจั่นอย่างเงี้ยมันไม่รู้เป็นยังไงนะมันเป็น Mobile Hoist นี่เป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นผมก็อ่านบอกนะครับผมนี่ฮะตรงนี้ก็จะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ อันนี้ก็เป็นรถนะครับเป็นรูปทหารทำสงครามนะครับ จะเป็นแค่นี้เองครับเห็นว่า C5 ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ C5 ซองแวบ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 นะครับซองไม่ใหญ่นะครับผมสมัยก่อนผมซื้อมาซองละ5บาทเองครับผมเนี่ย5บาท ประมาณสัก13เซนครึ่งนะครับผมเนี่ยฮะอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก10เซนแค่นี้เองครับผมนะซองเล็กๆ แต่รูปสวยมากๆครับเป็นรูปถ่ายจาก รถที่ว่าประกอบแล้วจริงๆนะครับผมตอนแรกก็นึกว่าเป็นหุ่นสำเร็จรูปที่ไหนได้ครับ เอามาต้องมาประกอบเองครับก็จะมีชิ้นส่วนหนึ่งครับ มีที่จุกให้ใส่ล้อประกอบล้อครับ มีคนขับ มีอย่างเงี้ยประกอบตรงนี้เสร็จปั๊บ เราก็จะได้หุ่นตัวแบบนี้ สามารถที่มาเล่นแปลงร่างได้แบบนี้ครับผมเป็นรถนะฮะรถทหารนะครับผมแล้วสามารถที่จะเอา C5 กับ C6 นะสองคันเนี่ยมาต่อกันได้ให้เป็นรถที่ว่าคล้ายๆรถขบวนยาวๆได้อีกนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นแบบนี้ ปกติแล้วเขาจะรวมร่างกันเป็นหุ่นยนต์ อันนี้เอารถมารวมกันเป็นรถสองคันมาต่อกัน โอ้โหนะก็เลยว่าแปลกจริงๆนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมเนี่ยของแปลกๆนะครับนะที่ว่าผมหาได้ก็มีแค่นี้ครับเนี่ยซื้อมามีแค่นี้จริงๆซองละ5บาท5บาทก็มีเป็น C6 นะครับอันนี้ลูก C5 เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ เห็นไหมตอนนี้มีรูให้ต่อนะรูปก็ล่างอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรถมียิงขีปนาวุธ แล้วก็มีลูกกระสุนคล้ายๆว่าขีปนาวุธขนาดเล็กนะครับอันนี้เป็นรถทหารนะครับผมแล้วก็มีปืนปนปืนกลนะครับผมแบบนี้นะฮะอันนี้ 45 46 แล้วก็มีรุ่น A นะครับผม A1 อันนี้เป็นสไตล์รถถัง อันนี้ก็เป็นบริษัทนำเข้าครับ BT แต่เขียนเหมือนกันครับ Mobile Horse นะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็แต่ละตัวนะครับผมนี่มีลูกล้อข้างหน้านะครับผมด้านหลังก็จะมี คู่มือตรงนี้พิมพ์มาเลยครับ การประกอบนั่นเองนะครับ แล้วก็เอามาแปลงร่างเล่นได้เป็น2รูปแบบนะครับ ผมก็เป็นรถกับเป็นหุ่นยนต์นะฮะนี่อันนี้ก็เป็นแบบที่3นะครับ มาดูแบบที่4กันครับนี่อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรถจี๊ปนะครับ แล้วก็มีลอกอยู่ข้างหลังนะฮะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้เหมือนกัน แต่ตรงภาษาอังกฤษนี่เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็น BT ก็คงอาจจะเป็นบริษัทนำเข้าเป็นยี่ห้อนะครับผมนะฮะนอกนั้นก็เหมือนกันหมดครับ อันนี้เป็น B3 นะครับผมนะนี่ B3 อันนี้ก็เป็นแบบสุดท้าย ซึ่งผมเก็บสะสมมาเนี่ยก็มีอยู่แค่5แบบมาที่ว่าสามารถที่เอามาประกอบแล้วก็เล่นเป็นหุ่นยนต์ได้ ส่วนใหญ่แล้วพวกชั้นที่ทอยจะซื้อมาสำเร็จรูป แล้วก็แปลงร่างเล่นได้เลยอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ฮะอันนี้ก็คล้ายๆรถตู้นะครับ แต่ว่ามีอาวุธข้างบนเป็นคล้ายๆปืน2กระบอกนะฮะอย่างเงี้ยข้างในครับ อันนี้ก็เป็นวิธีประกอบเหมือนกัน ก็แปลงเป็นรถตู้แล้วก็แปลงเป็นหุ่นยนต์ แต่ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้แกะเลยครับเสียดายครับผมเพราะว่ามันมีอยู่ซองเดียว อย่างอื่นนะจะมี2ซองนะ3ซอง4ซองอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแกะมาเล่นนะครับ แต่ตัวเนี้ยหายากจริงๆครับมีอยู่ซองเดียว ผมก็เลยไม่แกะเลยเก็บไว้อย่างเงี้ยครับผม ไม่รู้ว่าท่านใดเก็บสะสมแบบนี้ไม่หรือเปล่านะครับเนี่ย Made in China แน่นอนนะครับเนี่ยเป็นของ Knock Off นะครับผมแต่เห็นว่าแปลกดีนะก็คือนำมาประกอบ เดี๋ยวผมจะลองเนี่ยเอาไปให้ดูสักตัวนึงนะครับผมว่าเป็นเนี่ยเป็นชิ้นๆประกอบแบบนี้นี่เห็นไหมเนี่ยนะก็ไม่มีหมายเลขให้นะครับว่าอันนี้เป็นชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ไม่มีนะครับผมนี่ฮะก็จะมีแค่นี้นี่เป็นล้อนะครับ มีลูกปืน มีตัวรถมาให้นะครับผมแล้วก็มีอะไรนะฮะเป็นพวกที่เสียบต่างๆ เป็นล้อเป็นเดือยแบบนี้นะครับผมจะให้เราประกอบเอาอย่างนี้ล้อติดเดียวครับผม เนี่ยเล็กๆนะครับผมนี่เป็นแค่นี้เอง แผงก็เล็กๆ แผงก็อยู่ที่ประมาณสัก9 เซนอย่างเงี้ยฮะเป็นคันเล็กๆนะครับ ก็ขนาดมินิจริงๆนะครับผมนะฮะ แค่นี้มี5แบบที่ผมหาสะสมมานะครับผมไม่รู้ว่าท่านอื่นจะมีแบบอื่นไหมครับ อันนี้พอเราประกอบเสร็จแล้วอย่างดูแบบที่1นะครับ ก็จะได้รถแบบนี้ฮะนี่เห็นไหมฮะเป็นแบบนี้ นะฮะเป็นแบบนี้เองนะครับผมจริงๆแล้วก็มีหลายสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวธรรมดานะครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยผมทำไอ้ตรงเนี้ยมันหักแล้วก็หายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอครับผมก็แปลงร่างหุ่นยนต์ง่ายๆครับผมนี่มันก็หักมันก็เลยว่างั้นเดี๋ยวเอาตัวที่พอเล่นได้มาเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็โอเคครับเนี่ยฮะนี่เป็นแบบที่หนึ่งนะฮะ การแปลงร่างนี่ดูด้านล่างนะครับสวยมากครับผมนี่โอ้โหล้อหมุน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 ได้นะครับ แปลงร่างก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับก็แปลงร่างตามขั้นตอนเขา นะแค่ยกเอานี้ขึ้นปุ๊บก็กลายเป็นรถเป็นหุ่นยนต์นะแปลงกลับนะครับแปลงหุ่นยนต์ให้ดูนะครับก็หมุนปึ๊ดปึ๊ดก็แปลงนี้แล้วก็ยกขาขึ้นปึ๊ด นี่ขาก็แยกกันนะครับปึ๊บออกมาปึ๊บออกมานะฮะแค่นี้เองก็เป็นหุ่นยนต์แล้วครับปึ๊บนี่เราก็ดึงหัวขึ้นตรงนี้หน่อยหนึ่ง ชักมาโอ้โหหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับผม เห็นไหมโอเคฮะ เป็นตัวเล็กๆแล้วแปลงกลับเป็นรถปุ๊บแค่นี้เองปุ๊บแล้วก็ได้แล้วครับผมคนก็อยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวผมวัดขนาดรถให้ดูก่อนครับผมว่าขนาดไหนนะครับผมจะได้รู้ว่ามันมินิจริงๆครับไม่ใช่ว่าใหญ่เบิ่ม นะอยู่ที่ประมาณสัก4 เซน แค่นี้เองนะครับผมส่วนตรงนี้ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก2 เซนครึ่ง2 เซนครึ่งนะ2 เซนครึ่งคูณ4แค่นี้เองครับผมเล็กๆนะ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้เองนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบที่1นะครับอันนี้แบบที่2พอเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะฮะ เนี่ยบางทีสีสันเขาก็ไม่ค่อยตรงปกนะครับผมแต่ว่าก็เป็นธรรมดานะครับ เราก็ทำงานประกอบนะฮะนี่ก็เป็นแบบนี้ด้านล่างก็จะแตกต่างกันนะครับผมเห็นไหมฮะเปรียบเทียบขนาดก็เท่าๆกันพอๆกันเห็นไหมครับนี่เป็นแบบนี้อันนี้แบบที่1กับแบบที่2นะครับผมนี่ฮะสามารถที่จะมาประกอบกันแบบนี้ได้นะครับ4 4 5กับ4 6ก็มาเสียบตรงเนี้ย ปึ๊บเอาเข้าไปเนี่ยมันจะมีรูกระเดือยนะครับก็เสียบเข้าไปปั๊บนี่ก็จะเป็นขบวนรถที่ใหญ่ยิ่งขึ้นบึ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 น ตามนี้เองครับ ถอยไปก่อนนะฮะ ก็เล่นได้เพราะว่าลูกล้อหมุนได้นะครับผมนี่พอรวมกันแล้วก็เบ็ดเสร็จก็ตกอยู่ที่ประมาณสัก8 เซนนะครับผมสามารถตรงนี้ก็ยิงได้นี่ฮะยิงได้ เป็นขีปนาวุธนี้หมุนได้นะครับตุ้ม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 หมุนได้ตุ้ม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  ยิงได้นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผม ของเล่นแปลกๆฮะให้ดูนะครับสวยดีนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วครับผมนะ ไม่มีแล้วซองละ5 บาทนะครับผม สวยจริงๆเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับผมว่าตัวต่อไปจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม ตัวต่อไปก็เป็น รถถังแล้วกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวแปลงร่างให้ดูทีเดียวเลยดูรถไปก่อนอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับผมก็แกะเล่นไป2 ซองนะ2 ซองนะอันนี้ยังไม่ได้แกะนะซองก็ยับยุ่ยมาแล้วครับผมนะฮะพอเราประกอบเสร็จแล้วในแกะเล่น2 ซองก็ได้2 ตัวนะครับผมนี่แกะไปแล้ว2 ซองนะครับผมเนี่ยมีอยู่แค่4 ซองนะครับ นี่ การแปลงร่างก็เหมือนเดิมครับผมก็พับตรงนี้ขึ้นฮะอันนี้เป็นช่วงขาให้ดูด้านล่างครับจะเห็นลักษณะของหน้าตาหุ่นนะครับผม ก็พับขาลงมาตึ๊บนี่ฮะไม่ยากครับผมพวกมินิคอนนี่เล่นง่ายปุ๊บนี่ฮะทำที่พับเข้าไปนะ แปลงให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวแปลงร่างง่ายๆกลับก่อนปุ๊บ ขนาดเท่ากันหมดนะฮะ ประมาณเท่ากันพอๆกันนะหมายถึงว่าเท่ากันเป๊ะนะครับต่อไปมาดูตัวที่5นี่ครับเป็นคล้ายรถจี๊ป เป็น C อะไรนะ B3 นะได้มา2ซองครับผมก็เลยแกะเล่นซองหนึ่งส่วนอีกซองนี้ไม่ได้แกะนะ ไม่ได้แกะนะครับผม ก็เป็นแบบนี้เองนะครับประกอบแล้วก็เป็นแบบนี้ครับผม อันนี้จะเล็กกว่าหน่อยนะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก4เซนนะครับผม นี่ก็ประมาณแค่2เซนเองครับตัวนี้จะเล็กหน่อยนะครับนี่มินิจริงๆเลยเล่นได้ดึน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  นี่แบบที่5แล้วนะแบบที่4แบบที่5ตัวสุดท้ายแบบที่5แบบที่5เป็นรถตู้นะครับผมรถตู้นี่ผมมีอยู่ซองเดียวจริงๆครับเลยไม่กล้าแกะออกมาประกอบก็คิดว่ารูปร่างหน้าตาของหุ่นตัวเนี้ยมันก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนกันนะฮะแล้วก็หายากนะครับผมไม่มีใครมีแล้วผมว่านะฮะเนี่ยก็หาไม่ได้จริงๆนะครับผมท่านใดเคยเก็บสะสมเอาไว้นะครับผมก็ลองจะแชร์รูปมาดูครับว่าจริงๆแล้วรุ่นเนี้ยมันมีกี่แบบกันแน่นะครับผมเพราะว่าผมหาได้เท่านี้จริงๆนะครับเลยนำมารีวิวให้ดูนะครับอ่ะเรามาแปลงร่างเล่นกันดีกว่าครับผม แปลงร่างเล่นกันเลยครับเอาตัวที่1ก่อนนะครับตัวที่1นี่ตัวที่1นะครับปุ๊บก็ที่มือที่แปลงให้ดูนะครับก็หมุนแป๊บหมุนไปปุ๊บนี่เก็บตรงนี้ยืดขาออกปั๊บ เนี่ยมินิคอนก็แปลงง่ายๆแบบนี้ครับยกหัวขึ้นปึ๊บนี่ก็ได้หน้าตาแล้วครับผมเป็นแบบนี้เองตอนนี้ก็เป็นแขนครับเป็นมือ นี่พอเราแปลงร่างเสร็จแป๊บนะครับผม ความสูงตรงนี้ขานี่แยกออกกันได้นะครับแยกได้แต่ว่าดึงออกมาไม่ได้นะครับผม นะก็เป็นของแปลกๆนะครับผม ดูความสูงเขานะครับผมว่าสูงที่ไหนนะครับ6เซนครับผมอยู่ที่6เซน นะเนี่ย6เซนนะครับ6เซนเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผมโอเคนี่ก็แบบที่1นะครับผมต่อไปมาดูแบบที่2กันต่อนะครับผมก็จะเป็น รถยิงขีปนาวุธนะรายละเอียดก็สวยดีนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผม แปลงร่างก่อนปึ๊บมันจะยากนิดนึงแปลงไหนเอ่ยนะปึ๊บยืดออกแบบนี้ครับ ยืดออกแบบนี้ ไอ้ตรงปืนนี้ก็ขยับได้นะครับหมุนได้นะครับผมเนี่ยยืดขยับได้นะครับผม ยืดตรงไหนออกยกอันนี้แปลงร่างแปลกๆครับนี่ยืดออกแบบนี้ได้โอ้ฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับผมประกอบไว้ก็เพิ่งเอามาเล่นเนี่ยนะครับผมเลยมันแปลกดีฮะเนี่ยนะไอ้ขีปนาวุธก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เองแต่นี้หัวตัวนี้ไม่ต้องดึงขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาติดกันที่นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้หัวหุ่นนะครับผม แต่มือนี่ยกได้นะฮะก็เป็นแค่นี้เองครับผมนี่แปลกดีนะฮะ มือหุ่นก็ยกเอาปั๊บ สองตัวนะครับขนาดก็พอๆกันหมดนะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก6 เซนอันนี้เป็นร่าง รถคล้ายๆยิงอะไรจรวดนะฮะแต่ไม่เห็นมีจรวดแบบนี้เลยอันนี้หน้าอันนี้ในรูปนี่คงจะเป็นของที่ว่าทำมาสำเร็จรูปให้เราเล่นได้เลยแต่อันเนี้ยอย่างที่บอกนะครับมันแปลกตรงที่ว่าเป็นหุ่นเอามาประกอบก็คือเป็นมินิคอนรุ่นที่ว่าเราต้องมาประกอบเองนะครับถึงจะแปลงร่างได้ล้อก็ไปมีล้ออยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะครับผมนะฮะถ้าเป็นมินิคอนทั่วๆไปก็คือสำเร็จรูปก็จะมันก็ธรรมดานะครับผมนี่ปุ๊บปั๊บลงก็แขนยืดออกมา แค่นี้เองครับนี่ไม่รู้ยืดได้ป่ะยืดไม่ได้แล้วครับตึงนะครับก็เรียบร้อยก็แค่นี้เองครับนี่ขาก็แยกกันได้นะครับเดินได้นะฮะ ก็เป็นแบบนี้อันนี้ขานี่ตัวนี้ขาติดแยกไม่ได้เดินไม่ได้โอเคนะ นี่ก็ได้ สามรูปแบบนะครับดูตัวที่สี่นะครับผมเป็นรถจี๊ปนะครับนี่รถจี๊ปก็ไม่มีนะครับก็คงจะแปลงแบบนี้ปกตินี่อันนี้ออกนะครับนี่ก็ดึงใช่ไหมนี่ไงตรงนี้ยืดนะนี่ยืดออกมาอย่างนี้ครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับนี่คงเก็บข้างบนหรือเปล่านี่พับเก็บได้ด้วยโอ้โหมีพับกันด้วยนะฮะไม่ธรรมดานะครับผมพับลงด้านล่างอย่างนี้ก็ได้นะขานี่ก็ แยกได้นิดหน่อยนะครับผม แล้วมือนะมืออยู่ตรงนี้ครับมือเล็กๆอยู่ซ่อนตรงนี้เอางัดออก เล็กมากเลยครับเนี่ยครับหลุดมาเลยเพราะว่าเป็นหุ่นประกอบนั่นเองครับผมเอาใส่ไปใหม่ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับนี่เป็นหุ่นประกอบจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าสำเร็จรูป ก็ได้แค่นี้แบบนี้ปึ๊บ เรียบร้อย นี่มือเขาคงอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับนี่ก็แค่เอาลงมาแค่นี้ นะก็เป็นแบบนี้เองแค่นี้เองหน้าตาหุ่นก็เป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม ได้ดูแล้วนะครับผม4ตัว4แบบนะครับผมก็แปลกๆนะ ที่บอกว่าจะนำเอาของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมอันนี้แหละครับว่าแปลกจริงๆแล้วครับผมเพราะว่าไม่มี หาดูที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับเป็นของก๊อปแล้วก็เป็นหุ่นมินิคอนรุ่นที่ว่าต้องนำมาประกอบเอาเองนะครับผมนี่มันก็เลยแปลกตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยไปหาซื้อตามลาซาด้าสำเร็จรูปแล้วก็มาเล่นได้เลยนะมันก็ไม่แปลกนะครับผมนี่แปลกๆก็ต้องไม่มีหายากๆอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าราคาจะไม่แพงนะครับตัวหนึ่ง5 บาทแต่ หาซื้อไม่ได้นะครับผมเนี่ย มีเงินเยอะก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่ามันย้อนเวลาไม่ได้แล้วครับผมนะจึงนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับหุ่นแปลกๆนะครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูของแปลกๆไปอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านชมอีกครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมากดติดตามคอมเมนต์พูดคุยนะครับผมกดไลค์นะครับผม เป็นแบบไหนยังไงก็ติชมกันมานะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ